โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อม กันเลยนะทุกคนยังไงพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนจะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับก็จะมีโค้ดตรงนี้นะทุกคนหนึ่งโค้ดนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคน ใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะครับทุกคนตามนั้นนะครับน้องๆโอเค โอเคมันยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนมาดูกันว่ามันใช้ได้เท่าไหร่มันได้เท่าไหร่ทุกคนเฮ้ยทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างครับช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกคน ก็นะครับผมจะ ใช้อะไรได้บ้าง มีวงล้อนะครับผมวงล้อหมัดตึงนะครับก็จะมีเป็นหมัดไฟหมัดงูนะครับ หมัดอาเวลนะมีหมัดมังกรมีหมัดซาสึเกะนะครับ ตามนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นวงล้อแสงอุสานะครับผมมีโอโรจิมารุ อิทาจินะครับเมียโตะนะครับผม มาดาระนะครับเดนโดเพน ชุดโอบิโตะนะครับผมตามนั้นนี่ครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคน เราก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรนะครับก็จะมีของแรทั้งนั้นนะครับบนไอ้จริงๆนอนปักธงใหม่ปักธงเก่านะครับผมมีห่วงคาวด้วย นะครับแล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะครับมีเสื้อบอลไฟเสื้อจราชนนะครับสายนักแข่งหัวบาวันนะครับผมนักเรียนเนาะ ตามนั้นนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นสักหนึ่งอันละกันนะทุกคนก็เดี๋ยวจัดเป็นเกงนอนแล้วกันนะครับทุกคน จัดไปครับทุกคนสำเร็จครับ นี่ครับทุกคนก็เรียบร้อยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยทุกคน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนกางเกงนอนไซตามะนะครับทุกคนแล้วก็จะมี หมัดไซตามะนะครับทุกคนมีเสื้อ อ่าเป็นกล้ามทองนะครับทุกคนแล้วก็จะมี ผ้าปิดปากลาวานะครับทุกคนมีตาเป็นสายฟ้านะครับมีหัวขาวนะครับทุกคนแล้วก็มีปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกเป็นสกาอัพเลเวลเจ็ดนะครับผมหนึ่งกระบอกนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมีเป็น เอ็ม พี สี่ ศูนย์อัพเลเวลเจ็ดครับผมมีหนึ่งกระบอกครับผม โคตรตึงครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับก็ตามนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอเค บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ นี่ฮะ เอาเรื่องครับทุกคน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้พี่ไปก่อนบ๊ายบายครับ